ที่โรงเรียนศรีฟารีดาบารูวิทยาได้รับรางวัลพระราชทานโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาจัดหลักสูตรการเรียนการสอน ที่สามารถยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม ให้มีมาตรฐาน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานนี้ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัสในพิธีพระราชทานรางวัลแก่กรรมการอิสลามประจำจังหวัด อิหม่าม และโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามในจังหวัดภาคใต้ พุทธศักราช 2565 ความว่า การให้ความรู้และแนะนำสั่งสอนศาสนิกชนกับการให้การศึกษาแก่เยาวชนนั้น ถือได้ว่าเป็นงานสร้างสรรค์อย่างแท้จริง เพราะความรู้และคุณธรรมเป็นรากฐานสำคัญในการสร้างสรรค์ความดีความเจริญของบุคคล และความวัฒนาผาสุกของสังคม กรรมการอิสลามประจำจังหวัดและอิหม่าม ผู้ทำหน้าที่แนะนำส่งเสริมอิสลามิกชน ให้เข้าใจและยึดมั่นในหลักธรรมของศาสนากับโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม ซึ่งทำหน้าที่ให้การศึกษาอบรมเยาวชน
รางวัลพระราชทานครั้งนี้ เรารู้สึกซาบซึ้ง ในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน เพื่อให้เรานั้นได้มีกำลังใจ และก็มีแรงที่จะขับเคลื่อนไปสู่การพัฒนาเด็กและเยาวชนในสังคมของเรา เป็นประชาชนของประเทศไทยที่จะเป็น เฟื่องหนึ่งเพื่อขับเคลื่อนประเทศไปสู่ เขาเรียกว่าความเจริญ
เป็นเวลากว่า 19 ปีแล้วที่นายคอลีลือรอมานดือราเม ในฐานะผู้รับใบอนุญาตให้จัดตั้งโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาในพื้นที่ของตำบลโกตาบารู อำเภอรามันจังหวัดยะลา และเป็นผู้จัดการโรงเรียนศรีฟาริดาบารูวิทยา ยังคงบอกเล่าเรื่องราวความภาคภูมิใจผ่านรูปภาพประวัติศาสตร์ที่ครั้งหนึ่งในชีวิต ได้รับรางวัลโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามภาคใต้ที่มีการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการจัดการศึกษาในปีพุทธศักราช 2547
แต่ 19 ปีมาแล้ว เราพัฒนาอย่างไม่หยุด 19 ปีเราได้รับรางวัลพระราชทานของพระองค์ท่านอย่างต่อเนื่อง ทั้งครูนักเรียน อุสตะผู้บริหารโรงเรียน 19 ปีมาแล้วเราได้มาจนถึงปัจจุบันจะเป็นต้นกล้า เพื่อให้นักเรียนของเรานั้นได้พัฒนาประเทศควบคู่กันไป โรงเรียนศรีไฟดาวารุวิทยา มีชื่อภาษาอาหรับ คืออัลมัดรอซะอัลมุฮัมมัดียะห์แล้วก็มีชื่อที่ชาวบ้านเขาจะเรียกอีกเป็นปอเนาะเขาเรียกปอเนาะและเกาะเป็นปอเนาะโค้ง และหลังจากนั้นเราพัฒนามาเรื่อยๆจนได้เป็น ระดับมัธยมต้นระดับมัธยมปลาย แล้วก็ต่อยอดลงมาสู่ ระดับ ประถมอนุบาลจนถึงปัจจุบันเรามีครบหมดตั้งแต่อนุบาล1จนถึงชั้นม.6 แล้วก็ศาสนาเราจบชั้น10เลย
สำหรับปีนี้ โรงเรียนศรีฟาริดาบารูวิทยาได้รับการคัดเลือกรับรางวัลพระราชทานโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามภาคใต้ขนาดกลางที่บ่งบอกถึงคุณภาพและมาตรฐานการจัดการศึกษาเป็นที่ประจักษ์ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานรางวัลจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดปัตตานี
ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนั้น เรื่องศาสนายังเป็นปัจจัยหลักที่เราต้องให้ความสำคัญอยู่แต่ในขณะเดียวกันในเชิงวิชาการสามัญที่เด็กจะไปก่ออาชีพไปเรียนต่อ นั้นมันก็สำคัญพอๆกันฉะนั้นเราจะต้อง balance กัน ในเรื่องของสองวิชานี้โรงเรียนเองก็ต้องการให้เขาเรียนศาสนาแต่ในขณะเดียวกันความเป็นโรงเรียนเด็กต้องประสบความสำเร็จจบไปแล้วมีอาชีพจบไปแล้วได้งานทำจบไปแล้วเป็นคนดีของสังคม ฉะนั้นวิชาสามัญก็ยังเป็นตัวกำหนดอยู่ว่าเขาก็ต้องเรียน เขาต้องมีกับตัวเขาในขณะศาสนาเพื่อใช้ชีวิตเขาเขาก็ต้องอยู่ในสังคมเขาก็ต้องมีต่ออย่างเข้มแข็งด้วยดูความเหมาะสม
รางวัลพระราชทานนี้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2504 เป็นต้นมาโดยกระทรวงศึกษาธิการได้พัฒนาโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามซึ่งขณะนั้นยังคงสภาพเป็นปอเนาะแบบดั้งเดิมต่อมาเมื่อแปรสภาพเป็นโรงเรียนจึงได้รับการส่งเสริมสนับสนุนและอุดหนุนทางด้านวิชาการอาคารสถานที่สื่อการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาศักยภาพและยกระดับคุณภาพจัดการศึกษาของโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามให้มีมาตรฐานที่สูงขึ้น